สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกห้า นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ สิบแปด กันก่อนนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนานะครับของวันที่ สิบแปด นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ สูตรปกตินะครับเด่นสองตัวผมให้เด่นไปที่สี่และก็ห้านะครับผลนะครับหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งนะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หนึ่งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่เก้าและก็เจ็ดนะครับผมฟันไปให้ที่เก้านะครับ ผลนะครับหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งนะครับก็เข้ามาที่เก้าหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ มาเบิ้ลนะครับมาเบิ้ลหนึ่งเก้าเก้านะครับ ก็ในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็ถือว่า รับกันไปหนึ่งเด้งนะครับรูดเก้านะครับในส่วนของสูตรปกติก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในวันที่ ยี่สิบ นะครับ แนวทางของวันนี้ที่ ยี่สิบ นะครับขอให้แนวทางสูตรปกติกลับมาเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับ ของลาวพัฒนาสูตรปกติ เด่นสองตัวนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับคำนวณที่เก้า และก็ศูนย์นะครับ ผมฟันไปให้ที่ ศูนย์นะครับสำหรับ เด่นสองตัวนะครับ และในส่วนของวันแนวทางวันที่ ยี่สิบ นะครับให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ระวังเบิ้ลหามนะครับ เบิ้ลหามนะครับ ให้ระวังเบิ้ลหามไว้ด้วยนะครับมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเบิ้ลหามนะครับ ชุดคู่เก้านะครับ ก็จะได้ที่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าแปดและก็เก้าเก้านะครับ ชุดคู่ศูนย์นะครับจะได้ที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปดและก็ศูนย์เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ คำนวณที่ศูนย์ ศูนย์ เก้า และก็สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่หก สอง และก็เก้านะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สอง และก็ศูนย์เก้านะครับ ให้ไว้สามชุดนะครับสำหรับ ชุดตัวเจาะนะครับ ในส่วนของคู่เก้านะครับก็จะ ที่เก้าเก้า เก้าสอง และก็เก้าสามนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ และก็สี่ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับเก้าและก็ศูนย์นะครับ มาชนกระเด่นสามตัวนะครับชนกันที่เก้านะครับ ก็ สำหรับเด่นสองตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของตัวฟันคือศูนย์นะครับในส่วนของตัวชนกับเด่นสามตัวคือเก้านะครับ ครับ เดี๋ยวเราเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่าจะมาทั้งสองตัวหรือเปล่านะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณไว้ที่สี่ และก็หนึ่งนะครับผมฟันไปให้ที่สี่นะครับ คู่สามตัวนะครับเดี๋ยวผมจับให้เช่นเดิมนะครับสำหรับคู่ชุดสามตัวนะครับนำเด่น เด่นสองตัวสูตรปกตินะครับแล้วก็เด่นสองตัวของสูตรใหม่นะครับนำมาจับ วินกันนะครับ ก็จะได้ที่เก้า ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หนึ่ง และก็เก้าสี่หนึ่ง และก็ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ก็ได้ที่สี่ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดสองตัวก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ที่เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่และก็ศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับชุดคู่เน้นนะครับ ผมให้เน้น ไปที่เก้า ศูนย์สี่นะครับ สองตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่เก้าสี่ และก็ศูนย์สี่นะครับ ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับชุดสองตัว สองชุดนะครับแล้วก็ชุดสามตัวหนึ่งชุดนะครับ เก้าสี่และก็ศูนย์สี่นะครับและก็เก้าศูนย์สี่นะครับ สำหรับชุด คู่จับวินนะครับเก้าสี่นะครับในคู่ตัวเจาะไม่มีนะครับ ในส่วนของเก้าหนึ่งก็อยู่ในชุดคู่เจาะนะครับแล้วก็ศูนย์สี่ ก็ไม่มีในชุดคู่เจาะเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับก็อยู่ในชุดตัวเจาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะครับชอบชุดไหนก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวนะครับของ สูตรปกตินะครับเก้าและก็ศูนย์นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่ ทั้งเก้าและก็ศูนย์นะครับแต่ถ้าให้เลือกนะครับ ผมเลือกไปที่เก้านะครับเพราะว่า มาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับแต่ ไม่ได้หมายถึงว่าศูนย์จะไม่มีโอกาสมานะครับ แต่ให้ผมเลือกนะครับผมเลือกที่เก้านะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูอันนี้ ก็นำไปพิจารณาได้นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับผมชอบไปที่ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้าและก็ ศูนย์สองนะครับ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะชอบชุดอื่นก็ได้นะครับอันนี้ เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของสูตรใหม่นะครับผมชอบไปที่สี่นะครับ แล้วก็ชุดเก้าสี่ แล้วก็ชุดสามตัวนะครับก็เก้าศูนย์สี่นะครับ ก็ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็สรุปครบถ้วนให้กับเพื่อนๆสมาชิก ให้ มาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงแนวเพื่อนๆสมาชิกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือ ถ้าจะลดต้นทุนนะครับให้เพื่อนๆเลือกตัวใดตัวหนึ่งรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปเจาะนำชุดเจาะมา มาเล่นนะครับ อย่างสมมุติ ถ้าเราชอบเก้านะครับก็นำเก้าไปรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะครับแล้วก็ เรามา นำชุดเจาะนะครับ ชุดใดชุดหนึ่งที่เราชอบนะครับเลือกไปเป็นตัวเจาะ นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ แนวทางของทางช่องเรานะครับยังไง ถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เช่นเดิมนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงรวยๆกับแนวทางของลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบ กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ